ผ้าผืนนี้ อันว่าผ้าตอดนี้ มีเจ้าหรือว่าบ่มีเจ้าจะหรือ กันว่ามีเจ้าแล้ว ก็ขอหื้อคดค่ายย้ายออกไปเสีย ถ้าหากบ่มีเจ้า ผ้าผืนนี้ ก็เอาละไว้ตอดนี้จะแล
ตี้กัมพูชา ตะกี้ผมถามเปิ้นละ เปิ้นบอกว่าตี้บ่ครบ เปิ้นบอกครบมือ ตอนนี้เปิ้นวัดคนจีนเนาะ เปิ้นมีบ่ครบ
คนจีนอยู่แถวนี้เยอะ แต่วัดนี่สร้างด้วยพม่า
อันว่าผ้าตอดละไว้นี้ เป๋นของมีเจ้าหรือว่าบ่มีเจ้าจะลือ กันว่ามีเจ้าแล้ว ก็ขอหื้อคดค่ายย้ายออกจากตี้นี้ไปเสีย แม่นว่าผ้าตอดนี้ยังบ่มีเจ้า ก็จุ่งเอาไว้ ณ ฐานะตัดตี้นี้แด่เต๊อะ ตติยัมปิ แม่นว่าเป๋นครั้งตี้สาม ผ้าตอดอันนี้ จะมีเจ้าหรือบ่มีเจ้าจะลือ กันว่ามีเจ้า ก็ขอหื้อคดค่ายย้ายออกไปเสีย กันว่าบ่มีเจ้าแล้ว เฮาจักอธิษฐานเอาผ้าตอดผืนนี้ แม่นว่าเป๋นของคนก็ดี เป๋นของเตวดาก็ดี เป๋นของเทพอารักษ์เจ้าตังหลายก็ดี อันมีใจ๋ใสศรัทธา ได้เอาผ้าตอดผืนนี้ มาละไว้นี้ บัดนี้เฮาจักอธิษฐานเอาผ้าตอดผืนนี้เป๋นของเฮาจะแล อิมัง ปังสกุละจีวรัง อธิฏฐามิ อิมัง ปังสกุละจีวรัง ปรมาเส กุสลัง ปฏิภาหามิ อิมัง ปังสกุละจีวรัง สัสสามิกัง ไมหัง ปาปุณาติ สัทธาตายกะตายกา สัทธาอุปาสกะอุปาสิกา สัทธาตานัง อนุโมทามิ Ajja mayā apaccavekkhitvā yaṃ cīvaraṃ paribhuttaṃ taṃ yāvadeva sīlena สุนทรมุนี สาธุ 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 สักกาตานัง อนุโมทามิ
ครับ ครับ เรียนเชิญทุกท่านที่
ทอดผ้าป่าแบบนี้ หรือว่าที่ทางเหนือเขาเรียกว่าการถวายผ้าต๊อด ผ้าต๊อดก็คือผ้าที่เขาทอดทิ้ง ทิ้งไว้ไม่มีเจ้าของ แล้วจะให้สัญญาณพระโดยการจุดประทัด หรือว่าตีฆ้องตีกลอง แต่พระในวัดนั้นๆ เมื่อได้ยินเสียงก็จะออกมาดู และก็จะมาอธิษฐานให้ครบสามครั้ง ครบสามครั้งแล้วถ้ายังไม่มีใครเคลื่อนย้ายผ้านี้ออกไป ก็ถือว่าเป็นผ้าที่เขาทอดทิ้งไว้ สามารถอธิษฐานเอาเป็นผ้าถือครองเป็นเหมือนกับเป็นผ้าป่า ผ้าป่าได้เลยนะ อนุโมทนา นี่คือการ ทางเหนือเขาเรียกว่าถวายผ้าต๊อด เจริญพร